วันนี้เวลา 10:48 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในงานราชวินิตร่วมใจ 65 ณ โรงเรียนราชวินิตเขตดุสิต ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 46 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานกำเนิดโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี 2509 โดยพระราชทานนามว่าราชวินิต อันหมายถึงสถานที่อบรมกุลบุตรกุลธิดาให้เป็นคนดี รวมทั้งจัดกิจกรรมเพื่อการศึกษา สนับสนุนพัฒนาการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบเข็มเกียรติคุณแก่ครู เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน นักเรียนดีเด่น และผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนโรงเรียน พร้อมชมการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดจองถนน รวมทั้งเปิดนิทรรศการ สืบสานศาสตร์พระราชา ต่อยอดการเรียนรู้สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ที่จัดแสดงผลงานและรางวัล จากกิจกรรมการเรียนการสอน ที่น้อมนำพระบรมราโชบายมาปรับใช้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งปีการศึกษา 2565 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวิทยาศาสตร์ และรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติ โดยมีโรงเรียนในกลุ่มราชวินิตทั้ง 8 โรงเรียนร่วมจัดแสดงผลงานด้วย โรงเรียนราชวินิตจัดการเรียนการสอนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 2,491 คน ครูและบุคลากรรวม 159 คน